กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ประจำวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2559 นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 67 แล้วนะครับ Ai Channel เดินทางมาไกลพอสมควรนะครับ วันนี้ผมยังนั่งอยู่ตรงจุดเดิมนะครับ ด้านหลังผมจะเป็นพระพุทธรูปซึ่งมีเกศดอกบัวตูม แล้วก็มีเจ้าของซึ่งสร้างเอาไว้ เป็นทั้งร้านค้าและชื่อบุคคลนะครับที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ผมเอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับรับปากจะมาเล่าเกี่ยวกับโครงการจัดตักบาตรพระ 2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยต่อจากเมื่อวาน ให้พี่น้องซึ่งยังมองการทำงานเผยแผ่ของวัดพระธรรมกายยังไม่ออกนะครับ จะได้เข้าใจจะได้ มีความ ชัดเจนมีความถูกต้องในข้อมูลนะครับ โดยดำริของหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ หลวงพ่อธรรมชโยนะครับ ท่านคิดโครงการตักบาตรพระ 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ทั้งเรื่องคนทำบุญยากขึ้น ด้วยเศรษฐกิจด้วยวิถีชีวิต ซึ่งจะต้องแข่งกับเวลาในการทำงานนะครับ พระสงฆ์บวชน้อยลงนะครับ ลูกเล็กเด็กแดง ผู้เฒ่าผู้แก่อยากจะทำบุญก็ทำยากขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือเกิดปัญหาที่ 4 จังหวัดภาคใต้ทำให้คณะสงฆ์ที่ภาคใต้ออกบิณฑบาตก็ลำบากไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ต่อให้มีทหารของกองทัพไทยไปคุ้มกัน แต่ก็ยังไม่สะดวก รวมทั้งชาวพุทธที่ 4 จังหวัดภาคใต้ก็อยู่กันด้วยความยากลำบาก หลวงพ่อธรรมชโยท่านถึงคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคณะสงฆ์ทั้ง 4 จังหวัดภาคใต้ และพี่น้องชาวพุทธ รวมทั้งเปิดโอกาสให้คณะสงฆ์ซึ่งไม่ได้อยู่ใน 4 จังหวัดภาคใต้ และพี่น้องชาวพุทธได้ส่งขวัญกำลังใจผ่านการจัดตักบาตรพระ 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ส่งข้าวสารอาหารแห้งไป ถวายให้กับคณะสงฆ์นี่คือจุดประสงค์และตอบโจทย์ จุดมุ่งหมายต่างๆ ถึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นนะครับ พี่น้องหลายคนที่ยังไม่เข้าใจถึงขนาดไปขัดขวางไปต่อต้านนะครับ ถ้ารู้แล้วก็อย่าเสียใจนะครับว่าสิ่งที่ท่านได้ทำไปแล้วถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นบาปอย่างมหันต์แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ถ้าทำไปด้วยความไม่เข้าใจ แต่วันนี้ถ้าได้รับชมคลิปนี้ได้ฟังผมอธิบายแล้วก็โปรดได้เข้าใจว่าสิ่งที่หลวงพ่อธรรมชโยทำไม่ได้ทำเพื่อวัดพระธรรมกาย ไม่ได้มีการค้ากำไร แต่ทำเพื่อพุทธศาสนาโดยรวมจริงๆนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าคนที่คิดจะจัดตักบาตรพระ 1,000 รูป 10,000 รูป หรือหลายหมื่นรูปในโครงการนี้นะครับ เป็นคนซึ่งหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และเขาต้องเครียดนะครับในการที่จะจัดเพราะว่า 1,000 รูปก็ใช้เงิน 700,000 ถึง 1 ล้าน 10,000 รูปนะครับใช้ 7 ล้านถึง 10 ล้านบาทค่าใช้จ่ายมีอยู่มากมายอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อวานทั้งค่าใส่ซองถวายพระค่าภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลค่าเดินทางนะครับแล้วค่าใช้จ่ายอีกมากมายในการที่จะนำคณะสงฆ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ต่างๆให้มารวมกันอยู่ที่จุดเดียวมีการปิดถนนนะครับตั้งแต่หลังเที่ยงคืน กว่าจะเปิดเสร็จพิธีก็ไม่เกิน 9 โมงเช้านะครับความเดือดร้อนมีครับแต่เทียบไม่ได้เลยถ้าเทียบกับผลประโยชน์ที่ชุมชนนั้นจังหวัดนั้นจะได้นะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าร้านค้าขายของดิบขายของดีนะครับทั้งเซเว่นบิ๊กซีโลตัสร้านขายของชำร้านข้าวมันไก่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถสองแถวทุกคนแบบเป็นเศรษฐกิจที่ดีมากๆโรงแรมต่างๆเต็มล่วงหน้านะครับยิ่งจัดหมื่นรูปนะครับคนต่างพื้นที่ก็จะเข้าไปจองโรงแรมเพื่อที่จะให้ใกล้จุดตักบาตรแต่เมื่อจองไปจองมาก็จองไปทั้งอำเภอนั้นเลยกลายเป็นโรงแรมทั้งอำเภอนั้นจังหวัดนั้นแทบจะไม่ว่างยกตัวอย่างนะครับอย่าง ประเพณีตักบาตรพระหมื่นรูปของจังหวัดสงขลาคือที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ คนจีนฮ่องกงจากจังหวัดจากสิงคโปร์จากอินโดนีเซียจากมาเลเซียนะครับจองโรงแรมล่วงหน้าเป็นปีนะครับเพื่อมาจัดตักบาตรพระร่วมงานตักบาตรพระหมื่นรูปที่หาดใหญ่นะครับเศรษฐกิจพ่อค้าประชาชนมีความสุขมากทำให้เฟื่องฟูสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศชาติสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจของชุมชนนั้นๆนะครับนี่คือประโยชน์ที่ได้ข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ก็ลำเลียงไปสู่คณะสงฆ์ที่4จังหวัดภาคใต้และไปยังชาวพุทธซึ่งอยู่ในถิ่นซึ่งค่อนข้างจะลำบากในการทำมาหากินนอกจากนั้นแล้วนะครับยังส่งไปช่วยผู้ประสบภัยในท้องถิ่นต่างๆไม่ว่าน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวนะครับข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการจัดตักบาตรในโครงการนี้นะครับก็ส่งไปช่วยบุญกุศลซึ่งคนที่ไปร่วมงานนอกจากเห็นภาพซึ่งมีความปลื้มปิติจะหลับตาลาโลกนึกถึงภาพนี้แล้วก็ปลื้มปิติไหนจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติซึ่งล่วงลับไปแล้วคิดดูนะครับว่า เราไปตักบาตรพระแค่หนึ่งรูปหรือสองรูปเนี่ย ถ้าเทียบกับพระเป็นหมื่นรูปเป็นพันรูปเดินอย่างเป็นแถวเป็นแนวสวยงามและเราไปนั่งใส่บาตรด้วยความเคารพเนี่ย ภาพไหนล่ะครับที่เราจะจดจำด้วยความประทับใจมากกว่ากันแล้วยิ่งเรารู้ว่าข้าวสารอาหารแห้งที่เราถวายพระไปเนี่ยส่งไปถึงคณะสงฆ์ที่4จังหวัดภาคใต้ ไปช่วยให้ท่านมีกำลังใจช่วยให้ท่าน อยากจะอยู่รักษาพื้นที่ต่อไปไปช่วยพี่น้องซึ่งตกทุกข์ได้ยากจากน้ำท่วมแผ่นดินไหวในภูมิภาคต่างๆของโลกไม่เว้นเชื้อชาติไหนศาสนาไหนก็ช่วยทั้งหมดมีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนเนี่ยคนไปใส่บาตรก็ยิ่งจะปลื้มใจว่าสิ่งที่ตัวเองได้ทำเนี่ยได้ช่วยเหลือสังคมอย่างจริงจังนะครับให้ลองคิดที่ว่าจังหวัดไหนที่มีประเพณีการจัดตักบาตรแบบนี้เกิดขึ้นทุกปี แล้วทุกปีก็จะมีคนจองที่จะไปเนี่ยให้คิดดูนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าไม่เป็นการตักบาตรนะครับ อย่างประเพณีไหลเรือไฟที่นครพนม ประเพณีแห่เทียนพรรษาที่อุบลราชธานี ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปจากทุกสารทิศทั่วโลก ลองคิดดูนะครับว่าถ้าประเพณีการจัดตักบาตรพระ 10,000 รูป ได้เป็นประเพณีของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง และเกิดขึ้นทุกจังหวัดลดหลั่นกันไปตามเวลาต่างๆเนี่ยลองคิดดูสิครับว่าการท่องเที่ยวจะเฟื่องฟูขนาดไหน เศรษฐกิจในจังหวัดจะดีขนาดไหน ความมั่นคง ความภูมิใจ ความสามัคคีจะเกิดขึ้นขนาดไหน ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของจังหวัดนั้นๆ ส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศชาติต่อสายตาชาวโลกขนาดไหน พี่น้องลองคิดให้มันกว้างๆ ลองคิดให้มันไกลๆ อย่าคิดแต่ว่ารังเกียจวัดพระธรรมกาย แล้วจะต้องไปขัดขวางนะครับ ลองคิดให้เป็นภาพกว้าง ภาพที่คณะสงฆ์มาเดินบิณฑบาตเป็นแถวเป็นแนวและมีสาธุชนไปนั่งพนมมือต้อนรับ กันอย่างเป็นระเบียบสวยงามเมื่อเกิดภาพเหล่านี้ไปในทุกจังหวัดทั้งประเทศไทยและภาพนี้ส่งไปทั่วโลกเนี่ย ภาพลักษณ์ที่ดีจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยใช่ไหมครับ คนที่ไปขัดขวางส่วนใหญ่ก็เป็นคนนอกพื้นที่ และจินตนาการไปเองว่าวัดพระธรรมกายมาขายบุญ มาเอาเปรียบมาหลอกลวง หยุดเถอะครับ เมื่อท่านได้รู้อย่างนี้แล้ว ให้หยุดและมาร่วมมือกันเพื่อประเทศของเราเพื่อชาวพุทธของเรานะครับ นี่คือความจริงที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นความจริงซึ่งจริงสุดๆแล้วครับ ไม่รู้จะพูดยังไงละ วันต่อไป Ai Channel นะครับ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอภินิหารแล้วนะครับ จะเริ่มเข้าสู่หมวดของความอภินิหารก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ